โยนวัสซ่าสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Resident Evil สาม Remake คาวนะ บนเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite นะท่านผู้ชมนะนี่นะครับ วิธีการเล่นของเจ้าตัวเครื่องนี้นะฮะสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะ เป็นแบบระบบคาวเนาะก็ต้องเล่นในส่วนของการต่ออินเทอร์เน็ตไว้ตลอดเวลานะครับ อันนี้เฉพาะเจ้าตัวเกมนี้นะ ถ้าเกมอื่นก็บางเกมก็ไม่ต้องต่อนะครับ แต่วันนี้มันเป็นระบบคลาวนะก็คือต้องเล่นแบบใช้เน็ตนะครับ ไม่ได้ใช้ระบบประมวลผลในตัวเครื่องนะ ใช้แค่สัญญาณอินเทอร์เน็ตแค่นั้นก็พอนะครับท่านผู้ชมนะ มันทำให้แบบว่าเครื่องสามารถเล่นได้ลื่นอันนี้ หกสิบ frame rate ตึงๆเลยนะคนดูนะ แล้วก็ไม่หน่วงด้วยนะครับ อันนี้อยู่ขึ้นอยู่กับสัญญาณเน็ตนะ แนะนำว่าให้ต่อสัญญาณ สองจุดสี่ นะฮะท่านผู้ชมนะ ถ้า ห้าจี ก็แนะนำให้นั่งใกล้ๆนะครับ แต่ สองจุดสี่ มันต่อไกลได้นะ อันนี้ผม สอง ขีดนะครับ อ่า ก็ลิงก์ซื้อเจ้าตัวเครื่องอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ กับเจ้าตัวเกมก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกัน มาเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ อืม ตอนนี้กำลังลดราคานะถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ อย่าลืมไปกดเข้าไปดูก่อนก็ได้นะครับ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวมันรู้สึกว่ามันจะให้ไปไหน ผมจะเข้ามาฟาร์มของแถวนี้ได้ไหมวะ มีอะไรให้เก็บแถวนี้ไหม ยิงไม่ได้นะ ปืนผมกระสุนหมด โอเค ไม่น่ามีอะไรหรอกแถวนี้ไป เออ เอาว่า เอาว่า โคตรตรึง โคตรก๊อต เฮ้ย มีตัวอะไรอยู่แถวนี้เลือดเต็มเลยวะ เปลี่ยนปืนก่อนดีมุ้ย ติดตั้งเลยแล้วกัน ปุ่มลัด เออ เอาไว้ปุ่มลัดดีกว่า เอ้า ไม่ใช่ นี่ปุ่มลัดตรงนี้โอเค อันนี้มีดก็ผมจะไว้ฝั่งขวา อ่ะ โอเค เฮ้ย อ๋อ ผมลืมปรับยานี่แป๊บนึงนะคุณดู ผมปรับยาก่อน ยา ผมจะปรับให้มันเป็นปุ่มลัด เอาปุ่มลัดไม่ได้เราต้องกดนั่นหรอ โอเค ไม่เป็นไร มาแล้ววะ อุ้ย แถวนี้มี อุ้ย แถวนี้มีซอมบี้ เปลี่ยนเป็นปืนก่อนดีไหม มา เล็งก่อน โอเค หัวแตก สวยครับพี่ สวยครับพี่ ต้องยิงที่หัวนะครับ คนดูถึงจะตายง่ายนะครับ โอเค โคตรโหด โคตรตรึง ผมไม่อยากจะใช้กระสุนเล่นด็อกเผื่อได้เจอบอสเจออะไรนะ แต่แถวนี้ผมว่าไม่ค่อยจะ ไม่ ไม่น่ามีนะครับ โอ้ย แถวนี้มีเสียงซอมบี้เต็มเลย เฮ้ย อะไรอะ เราไปตรงไหนอะ โอ้ cutscene มาแล้วนะฮะ
Carlos, I've reached the main avenue. Which way?
คาร์ลอสฉันมาถึงถนนหลักแล้ว เห็นหอส่งสัญญาณใหญ่ๆนั่นไหม คุณต้องอ้อมผ่านไปทางขวามือ หมายถึงตรอกที่ไฟไหม้อยู่เหรอ อาจจะแน่นอนว่า คนสวยอย่างคุณนั้นคงดับไฟได้เองนะ ไปตายซะ เอาวะ ไป ลุยนะครับ ต้องฝ่าไปนะนี่ ฉันต้องดับไฟ นี่มีวาล์วดับไฟอยู่ โอเค ต้องใช้มีดแน่นอนเลย ลิงก่อนเลย มันจะพังให้ไหมนะ ไม่พัง <laughs> กดดูก่อนดิ ปืนพกเก้าหมอเดี๋ยวนะ ผมคิดว่ามันต้องใช้เจ้าตัวปืนในการทำลายมันแน่นอนเลยนะ อ่า เดี๋ยวลองดูแล้วกัน อาจจะต้องใช้ปืนในการยิงหรือเปล่า โอ้ เปลืองกระสุน เปลืองกระสุนแน่นๆเลย ไม่ได้แล้วอย่างนี้ สงสัยต้องหาวิธีการปิดวาล์วน้ำก่อนนะคุณดูนะ ผมคิดว่ามันน่าจะมีวิธีเปิดวาล์วน้ำนะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ จากตรงไหน เฮ้ย โอ้โห มันเปิดที่กั้นลงมาเลย แรงเยอะซะเหลือเกินนะ เอาละกูตายแล้ว ตุยแน่ๆ วันนี้ เปลี่ยนปืนก่อนเลยอย่างแรก รอมันมานะครับ เบ๊ะ นัดเดียว นัดเดียว ยิงปืนนัดเดียวได้นกหกตัว โคตรตรึง ตรึงเปรี้ย ไป มันให้ไปด้านล่างชัวร์เลยนะคนดูนะอย่างนี้ ไอ้พวกนี้มันซอมบ่อยนี่ว่าคนดู เพราะฉะนั้นเราต้องยิงทีละนัด อีกหนึ่งนัด โอ้ ถึกอยู่ สองนัดว่ะ โหลด ลิงที่หัว โอเค ตัวละสองนัดนี่ว่าคนดู อืม มีระบบช่วยเล็งนะ ง่ายอยู่อย่างนี้ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตายเหรอ อุ้ยวืดหลายนัด อุ้ยวืดหลายนัดเลยนะ เฮ้ย มันตายไหมเนี่ย เอา เอามีดหั่นพักมาดูสิ อืม น่าจะตุยแล้วแหละคนดูนะ มีไฟช็อตด้วยแถวเนี้ย ต้องทำไงนี่เฮ้ย ว่าแต่ฮิกเฮ้ย กระสุนปืนพก โอ้โห ยังแรม บอกเลยนะ กด Y เพื่อ reload อ๋อ ปุ่ม Y คือการ reload กระสุน เฮ้ย มาหาของแถวนี้ก่อนผมว่า เชด อันนี้เซฟว่ะ มีตู้เซฟแถวนี้ว่ะ ที่จริงเราควร ใช้ ใช้ได้ไหม ไม่ได้ นี่คือป้องกันตัวมี ไม่ได้ มันต้องมีวิธีแกะสิวะ คนดู โอ้ มืดตึ๊บเลย มืดตึ๊ดตือ ทำไมมันมืดตึ๊ดตือ ฟาร์มของก่อนนะคนดู นี่สมุนไพร smoking weed ป่ะแป๊บนึงนะ เปิดคลังก่อน มีตรวจสอบไอเทม อ๋อ โอเค กดติ๊กขึ้นมาตรวจสอบ อืม อ่ะ เปิดดูสิ เชดโคตรึง พลอยสีแดงไว้ทำไมดู รวมไอเทมก่อน อ่ะ โอ้โห รวมสมุนไพร แป๊บนึง แล้วไอ้ข้างบนล่ะคืออะไรเมื่อกี้นี้ ตรวจสอบ อ๋อ ตรวจสอบได้ด้วยเหรอ อ๋อ ดินปืน โอเค รวมสิ โอ้โห อ๋อ very good ว่ามันรวมแล้วมันเป็นกระสุนนี่ว่า คนดูนะ ของบางอย่างนะครับ เออเออ แหลมแหลม อันนี้กล่องไม่มีอะไรเลย เลือกที่เก็บไอเทม เลือกไอเทมที่จะเก็บ ฮะ มันเป็นคลังเหรอ คลังเก็บไอเทมอย่างนั้นเหรอตรงนี้ นี่คืออะไร อ๋อ บันทึกอันนี้เป็น save แน่นอนเลยนะ คนดู โอเค ตัวเมืองอะ save ไปตรงนี้นะครับ เผื่อตุย อ๋อ เมื่อกี้นี่มันเป็นจุด save นะ อืม ยังมืดแล้วเปิดเพลงดังซะด้วยนะประเด็น พยายามเดินหาก่อนนะตอนนี้ ว้าว very good โอ้โห ดินปืนให้ดินปืนมานะครับ เก็บต้องฟาร์มนะครับ เกมนี้ต้องฟาร์มหน่อยเนาะ เพื่อความเท่นะครับ แล้วเราจะกลับไปมุมเดิมนะ ผมคิดว่าเรายังค้นทุกอย่างไม่หมดแน่ๆ เฮ้ย นี่มีไฟช็อตว่ะ แถวนี้ หรือว่ามันให้ไปตรงนี้วะ อาจจะไปตรงนี้ก่อนก็ได้ นี่มันมีทางไปต่อนะครับ โอ้โห อ้าว ซอมบี้ต้องยิงเข้าหัวเยอะอยู่เนี่ย โอเค บางตัวก็ยิงเข้าหัวช็อตได้เลย สวย อืม มันจะโยกทำไมล่ะ อืม ตัวยังสวย โหลดศูนย์ครับ หวังว่าจะไม่ลุกขึ้นมาว่าแล้วสองนัดไม่ตายว่ะ หัวเนี่ยมันจะมีมันจะมีแบบลุกได้อยู่นะเนี่ย ตัวนี้มันแสดงว่าต้องยิงจนหัวแตกนะคนดูผมคิดว่านะ อย่างน้อยก็ต้องสามนัดอะดูจากทรงพนัตนตุยแล้ว เฮ้ย กด อาร์ หัวหนึ่งโอ้ยโอเคโดนอย่างเงี้ยแตกแน่นอน โอ้ยมันลุกอีกแล้วว่ะแสดงว่าปืนบางทีมันก็ทำได้แค่สตันบางช่วงขณะ โอ้ตายยากจริงว่ะพวกนี้ แล้วตำรวจมีอะไรให้เก็บไหมนี่ นี่คืออะไรอ่ะ กล่องอย่างนี้กล่องนี้น่าจะทำลายได้ผมคิดว่านะคนดูนะ อ่าฮ่าฮ่า คือตรึงว่ะบรี พี่โคกฉลาดจัดเลยนะ ฉลาดเรียนรู้แสนรู้จริงๆ ไป เฮ้ยอันนี้เรามาจากซอยไหนนี่ซอยนี้หรือเปล่าวะที่เรา ยังไม่ได้หาแล้วต้องค้นดูดีๆนะครับอาจจะมีของนี่อย่างงี้มีกระสุนปืนพกนี่อย่างเงี้ย เพราะว่าตอกซอยเล็กๆน้อยๆอย่างงี้เราต้องเก็บดีเทลหน่อยนะคุณดูนะ โอ้โห อุ้ยเมืองมันใหญ่ว่ะผมต้องไปทางไหนวะแต่ว่าส่วนใหญ่ผมคิดว่าไฮไลท์แบบเบียบเมื่อกี้อ้าวแม่งยังอยู่อีก เดี๋ยวเดี๋ยว มา โอเค โหลดศูนย์ก่อน เนี่ยมันก็มีซอยอย่างนี้ให้เข้าไปเนี่ย ใช้ หรือว่าเรายิงมันได้วะคนดูยิงประตูได้ไหมยิงกรได้ไหม ไม่ได้ อ่ะชัวร์เลยผมว่าน่าจะต้องเข้าไปหาคุณจงกุญแจ หลังนี้อาจจะเป็นหลังนี้นะครับ เปิดดูไปดูก่อนโอ้โห เนี่ยมันเป็นพื้นที่เล็กๆมันบีบให้เราเข้าพื้นที่แคบๆอย่างเงี้ยมันแบบ มันเล่นยากอยู่นะคนดู ตายยังวะเนี่ย ไปอ่า อย่า หนึ่งนัดสองนัดเนี่ยชอบไม่ตายเนี่ยชอบไม่ตายต้องเอามีดไปซ้ำคนดู อืมต้องมีไปซ้ำ อย่างนี้ถึงจะตายจริง โอเค โหลดศูนย์ไว้ก่อน เขาเรียกแง้มๆเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ สายดับเพลิงเฮ้ยโอ้โหเอาว่ะ ได้มาแล้วสายดับเพลิงอันนึง เฮ้ยเฮ้ย ลุ้นอยู่เหมือนกันนะไม่รู้ว่าจะมีตัวอะไรจุกออกมาหรือเปล่าปิดประตูไว้สวยครับพี่ ห้องบันทึกโอเคห้องจดบันทึก อ่ะ โอ้ระเบิด สวยเลยพี่ ดินปืน รวมสวยเดี๋ยว กระเป๋ามันเล็กเกินไปไหมวะ ผมรวมกระสุนกันก่อน เออรวมแล้วโอเคสี่สิบแปด รวมแล้วกับไอ้ตัวนี้ โอเคผสมบวกผงบวก จี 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 นี่สายดับเพลิงได้มาแล้วนะครับอืม ไอ้ตัวเนี้ยไม่รู้จะแกะยังไงวะใครรู้ทิกนะครับคนดูนะใช้อ๋อคุณต้องใช้ไอเทมปลดล็อกประตูไขปริศนาเลือกไอเทมที่จะใช้แล้วกดคำสั่งของคำสั่งใช้โอเค อ่า very good อันนี้ใช้ไม่ได้ชัวร์เพราะว่ามันต้องเป็น เป็นอะไรสำหรับแบบก็เรียกว่าอะไรนะตัว ตัวสะเดาะกรอ่ะอืม ที่สะเดาะกรนะครับอันนี้มันโหประตูนี่ไงสะเดาะ เอาจากไหนวะ ผมต้องหาอะไรมาตัดมันนะอย่างเงี้ย ไม่ได้ ไม่ได้เนี่ยผมจะได้ลูกซองมานี่แล่มเลยนะคนดูนะมีปืน อันนั้นแล้วอ่ะ ต้องหาเรื่อยๆก่อนนะครับสำรวจก่อน ให้ผมไปออกข้างหลังชัวร์อย่างนี้
This must be the subway company's office.
น่าจะเป็น นี่น่าจะเป็นสำนักงานนะ โอเค เออไม่มีอะไรเลย อย่าพูดไม่มีอะไรเดี๋ยวซอมบี้แม่งโผล่มา อันนี้กล่องอันนี้อีกแล้วไม่รู้จะแกะยังไงนี่ไม่มีกุญแจแกะเนี่ย <laughs> เอ้ย เดินมาก่อนนะครับ ไม่มีอะไรเลย ตัวนี้ก็ไปไม่ได้นะครับติดนะครับ ไม่มีนะไปกลับกันดีกว่าเรา ผมคิดว่าน่าจะมันน่าจะให้ออกไปนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว เอ่อ Resident Evil สาม Remake แบบ Cloud นะบน Nintendo Switch Lite นะที่จริงเนี่ยเครื่องนี้มันมีอีกเครื่องก็คือเป็น Nintendo Switch โอ แอล อี ดี แต่ตัวใหญ่กว่านี้นะครับแต่ผมคิดว่านะครับสำหรับใครที่พกพาออกนอกบ้านบ่อยๆแนะนำตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้นี่มันค่อนข้างที่จะพกพาง่ายนะครับใส่กระเป๋ากางเกงแล้วก็เดินไปได้เลยนะท่านผู้ชมนะอืมยังไงไปซื้อกันได้นะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะทั้งในส่วนของ Nintendo Switch Lite นะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวเกมตัวนี้นะท่านผู้ชมนะใครที่เอ่อมีอินเทอร์เน็ตครับ สองจุดสี่ จี หรือว่าอินเทอร์เน็ตมือถือก็ต่อได้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็เล่นได้เลยนะครับความเร็วก็แนะนำขั้นต่ำสิบเมกขึ้นไปนะครับกำลังดีนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า